ต้องบอกเลยว่าทั้งแฟนคลับและคนบันเทิงต่างก็เป็นห่วง และส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องสำหรับพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์หลังจากที่มีอาการวูบหมดสติ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการดูแลของทางแพทย์ และภรรยาที่คอยเคียงข้างให้กำลังใจอยู่ไม่ห่างของหนุ่มเอสได้ออกมาเผยว่าเอสมีอาการตอบสนองการรักษาแล้ว แต่ก็ยังต้องดูอาการอย่างใกล้ชิด ล่าสุดเต๋าทีวีพูลได้ออกมาเผยอาการล่าสุดของหนุ่มเอสกันตพงศ์ ผ่านแฟนเพจ Big Bear Channel ซึ่งเต๋าได้บอกแค่ว่า ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องเอส น้องเอสเป็นคนดี เชื่อว่าสิ่งร้ายๆต่างๆต้องผ่านไป ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องบางเรื่องเราไม่สามารถพูดออกอากาศได้ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้อง เพราะน้องเป็นคนน่ารักและเป็นคนดีมาก ขอให้ครอบครัวแข็งแรง เพราะเมื่อเช้าเราฟังพูดมาแล้วเราตกใจมาก รู้สึกไม่ดี ก็ขอไม่พูดดีกว่า